สวัสดีครับผีชื่ออะไรครับ
ทีหนึ่งครับผม
ผีมาจากไหนครับ
ไก่โคกวันใจตาเรื่อง
วัวตัวนี้ชื่ออะไรครับผี
โนดหลังต้านามวันจะเริ่มใช่
โน้ตหลังซาดวันเฉลิมชัยคุณชายซ้ำนะครับ
กับ
เข้าอยู่กี่ปีแล้วครับ
ประมาณ6 ปีครับ
ผีพอจะทราบไหมครับว่าเขาเป็นทายาทของตัวไหน
ไม่ถามเหมือนกัน
นะครับสวัสดีครับผีชื่ออะไรครับ
ทีหนึ่งครับผม
ผีมาจากไหนครับ
ไก่โคกวันใจตาเรื่อง
วัวตัวนี้ชื่ออะไรครับผี
โนดหลังต้านามวันจะเริ่มใช่
โน้ตหลังซาดวันเฉลิมชัยคุณชายซ้ำนะครับ
กับ
เข้าอยู่กี่ปีแล้วครับ
ประมาณ6 ปีครับ
ผีพอจะทราบไหมครับว่าเขาเป็นทายาทของตัวไหน
ไม่ถามเหมือนกัน
ไม่ทราบนะครับเขาชนมากี่ครั้งแล้วครับ
ต้องครั้งครับ
ล่าสุดชนะที่ไหนมาครับ
ชนะที่โซ่ตรง
ชนะที่เสาธงนี้นะครับ
ครับ
ตอนนั้นใช้เวลากี่นาทีครับ
20 กว่านาที
20 กว่านาทีครับ วิชาทางชนไปแบบไหนครับ
กอบเครื่อง
ครบเครื่องเลยนะครับ
ครับ
พี่ชายเข้าเดิมหรือเข้าต้อครับ
จ่ายข้อเดิม
เข้าเดิมนะครับตอนนี้ผีชื่อวังโงของผีสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์เลยครับ
ประมาณ99
99% เลยนะครับซึ่งวันชนก็เต็มร้อยพอดีนะครับ
ครับ
ให้ผีฟ้าเลยถึง FC หน่อยได้ไหมครับ
ฝากเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้คุณใจตามกัน
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับครั้งนี้ก็ขอให้ผีโชคดีไม่ใช่เบี้ยวไข่เลยนะครับ
ครับ
ครั้งหน้าผมจะไปเยี่ยมขอที่ไหนบ้างจะมาจิกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ครับ